มือแต่ตบมือมาได้ ตบมือกลมมันจะรูด อะไรอย่าง ว่าตะข้างไปลองพอเหรอว่าตะข้างมันกอกกันนะอันที่มันกอกกันนะปล่อยไว้ๆครับก็เดี๋ยวมันจะหมดเวลา ช่วยกันปล่อยไว้ๆช่วยกันปล่อยไว้ๆช่วยกันปล่อยไว้ๆครับเอาเหลือเวลาแหมน้อยเดียวนะแหมสิบบ้านมาตั้งแถวใหม่ ฮัลโหล ตั้งเชียงใหม่เพื่อมาตื่นเต้นกันเนี่ย วันหนองตองมันมีอะไรอย่างนี่วันนี้ ทั้งพี่น้องทั้งหนองตองทั้งสะบัดตองทั้งหางดงไม่ใช่ว่าปอดเท่า วันนี้ ปล่อยขึ้นไปแล้วครับเอาปล่อยจริงๆครับปล่อยไปๆเอาปรบมือกัน ช่วยกันปล่อยไวๆครับช่วยกันปล่อยไวๆก็เดี๋ยวจะหมดเวลา เพราะทางวิทยุการบินเพิ่นแจ้งมาแล้วขณะนี้นะเขาปล่อยไปแล้วนะครับ 5,000 กว่าลูกแล้ว ไอ้ที่มันอยู่ข้างเวทีนะคือป่ายมันที่ป้าเปงเพื่อรับเปียงมาเพียนะครับเปิ้นแปลงมาเพื่อไปได้หรอก <laughs> เปิ้นแปลงมาเพื่อพอทั้งกัดเต็มท้องฟ้าฮะแกนแรกถึงสะเมิงมละข้ามดอยสะเมิงข้ามดอยปล่อยเจ็ดทับละ
เลยไปพ้นแล้วครับเลยไปพ้นแม่ฮ่องสอนพ้นแล้วเมื่อวาน <laughs> แค่ติดต่อ
ใหม่แล้วนะครับถ้ามันดับได้ก็ดับ ถ้ามันดับก็ได้ก็ ปล่อยขึ้นมาเหียนะครับ
ครับเจ้าหน้าที่ช่วยเก็บกันนะครับที่เหลือช่วยเก็บครับเดี๋ยว
ครับ
อย่าปล่อยขึ้นมาทิ้งๆ
อันที่มันเหลือนั้นบับปล่อยแล้วนะครับช่วยเก็บแล้วครับเจ้าที่เขาช่วยเก็บแล้วครับ ช่วยเก็บแล้วนะครับเพราะว่า 5,000 กว่าลูกนั้นนะครับมันขึ้นไปแล้วประเดี๋ยวเนี่ย นะครับ
ครับผม ครับผม ตั้ง
ดับเนี่ยครับอันที่มันบอกขึ้นเอาลงมาดับเลยครับขอความร่วมมือครับดับคำครับขอบคุณมาก
เจ้าหน้าที่ของเราช่วยพอนะครับ
นะครับ ครับ ปิ๊กไปยืนตามจุดครับ แต่ละหมู่บ้านปิ๊กไปยืนตามจุดครับ แถวแรกเป็นของหมู่ 1หมู่ 2หมู่ 3หมู่ 4หมู่ 5หมู่ 6หมู่สุดท้ายคือหมู่ที่14นะครับ โอ้พระจัดเพลงกันเดียวขอไปเรียนนู่นขอผมได้ รับมาก่อนแต่ว่าไหนแต่ว่าตัดก่อนตัดหางอ้อ โอ้ย ดับไปหางอ้อ อยู่สูง ม่วนดีว่ะ ไม่ท้าทายนะครับเจ้านี่ครับ หนุ่มเหยได้ไปได้เปิดไปจ้างหนุ่มนะ โอ้โหเป็นโอ้หนึ่ง เป็นสปอร์ตไลท์กัน เป็นสปอร์ตไลท์กันครับเป็นสปอร์ตไลท์กัน เอาเป็นทางการกันเอาประกาศกัน ดับสปอร์ตไลท์กันครับ นายเทียนนายเทียน ฮะ อีบอกเปิ้ลอย่างปั๊บเดียว